และที่นอนของ Emmas ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นรุ่น Moby Dick จริงๆเขามีโปรผ่อนด้วยนะ ผมว่าเรื่องที่นอนคือเป็นอะไรที่ควรลงทุนมากๆ อย่างตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นมาเบาเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่นอนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยผมเปลี่ยนที่นอนบ่อยมาก เพราะว่ามีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับแล้วก็ปวดหลังเนี่ยครับ ซึ่งเป็นปัญหาที่เจอมาโดยตลอดครับ แต่ว่าวันก่อนนะครับทางแบรนด์ Emmas ติดต่อมาให้ผมรีวิวที่นอนครับ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะรีวิวดีไหม ก็เลยแอบไปดูรีวิวของคนอื่นๆดู แล้วก็ตัดสินใจว่าจะลองดูครับ และที่นอนของ Emmas ที่ผมได้มาเป็นรุ่น Moby Dick ซึ่งเป็นที่นอนยางพาราแท้ Pocket Spring สเปคโรงแรม ขนย้ายเนี่ยถือว่าง่าย เพราะที่นอนบรรจุมาในกล่องสุญญากาศ แถมการใช้งานก็สะดวกมากๆ แค่แกะกล่องก็จะเจอที่นอนม้วนมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้มีดที่ทางแบรนด์ให้มาเนี่ยกรีดพลาสติกออก พอแกะแล้วเนี่ยที่นอนก็จะค่อยๆฟูขึ้นมา ทิ้งไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่นอนก็จะนุ่มเต็มที่พร้อมนอนแล้วครับ
เดี๋ยวเรามาทดลองนอนกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ด้วยเทคโนโลยี Comfort Bliss Cotton Fabric ผ้าคลุมเส้นใยถักพิเศษ ทนทานเนื้อนุ่ม ระบายความร้อนได้ดี และ quilling ให้หรูหราผิวสัมผัสนุ่มเป็น สอง เท่า แถมตัวยางพาราเนี่ยยังเป็น Pure Natural Latex Layer ชั้นยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉีดขึ้นรูป ช่วยลดอาการปวดหลังได้อีกด้วย อีกคุณสมบัติสำคัญคือ Extension Individual Coil Pocket Spring ที่รับน้ำหนักได้แบบ Dynamic เป็นสปริงพิเศษในคอนเซปต์ No More Rules สปริง Dynamic ไร้กฎเกณฑ์ ผสมคาร์บอนและแมงกานีส ทำให้ไม่เกิดสนิมและทนต่อแรงกระแทกได้นานกว่าสปริงทั่วไป มาพร้อมเทคโนโลยี Zero Motion Transfer ที่แยกลูกรับน้ำหนักได้ทั้งแนวดิ่งและแนวเฉียง สร้างสมดุลให้ที่นอน พลิกตัวก็ไม่สะเทือนคนข้างๆ ผ่านไปแล้ว สาม คืนนะครับ จะบอกว่าหลับสบายมากๆครับ อาการปวดหลังเนี่ยเป็นน้อยลงมากเลยครับ เดี๋ยวพอครบหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ยมาเจอกันใหม่อีกรอบครับ จริงๆเขามีโปรผ่อนด้วยนะ ผมว่าเรื่องที่นอนคือเป็นอะไรที่ควรลงทุนมากๆ เริ่มต้นมาเบาเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น แถมยังมีประกันให้ถึง สิบ ปี มั่นใจในคุณภาพได้เลยครับ สรุปผลการนอนทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์นะครับ จะบอกว่านอนหลับสบายมากๆครับ ไม่มีการตื่นมากลางดึก ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่มีอาการปวดหลังหลงเหลืออยู่เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ feel การนอนนะครับ เหมือนนอนอยู่โรงแรมมากๆเลยครับ สัมผัสการนอนต่างๆเนี่ยคือจะบอกว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ ของเขาดีจริงๆนะครับ ยิ่งรีวิวเนี่ยยิ่งง่วงเลยครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Emmas ครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ Emmas หลับอย่างมีระดับในฉบับอเมริกันสไตล์